สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำไข่เจียวสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบประกอบไปด้วยไข่นะคะ อันนี้เป็นชะอม ชะอมที่เราเด็ดแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อย พร้อมที่จะปรุงต่อไป อันนี้เก็บต้นชะอมมาให้ชมด้วยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นใบแก่ ใบแก่เราไม่ทานนะคะ เพราะว่ามันเหนียว เคี้ยวไม่ออก เราจะใช้ส่วนนี้นะคะ ยอดอ่อนๆ นี่นะคะ เด็ด เด็ดออกมาทานนะคะ อันนี้นะคะที่เราใช้กัน ส่วนอีกต่อมาก็คือพริกกับขิง พริกกับขิงเนี่ยจริงๆเหลือมานะคะ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่เราทานกันเราทำปิ้งย่าง พอเราทำปิ้งย่างเสร็จ เอ่อ พวกน้ำจิ้มใช่ไหม น้ำจิ้มเราก็จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ประกอบแล้วมันเหลือ เหลือนิดเหลือหน่อย เมื่อก่อนเราอาจจะทิ้งนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราทิ้งไม่ได้แล้วเสียดายค่ะ เพราะว่าเงินทองหายากบางทีหาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเครื่องเหล่านี้เหลือ อย่างเช่นเรามีพริกเหลือ ขิงเหลือ เรามีชะอมเหลือ เราก็มาดูว่าเราจะออกแบบอาหาร เราจะเอามาทำอะไรดี ก็คิดขึ้นได้ว่า อ้อ ไข่เจียวสมุนไพรละกันนะคะ ขิงนี่เขาว่าดีนะ ป้องกันโควิด เพราะฉะนั้นทานให้เยอะ ทิ้งไม่ได้เลยนะคะ ทานอาหารให้เป็นยา สมุนไพรของไทยเรานี่เป็นยาหลายตัวนะคะ บางคนบอกว่าป่วยโควิด แต่หายเพราะโหระพา หายเพราะขิง หายเพราะกินน้ำกระชายนะคะ ลองดู อันนี้เป็นวัตถุดิบ อันนี้เป็นส่วนประกอบนะคะ เราก็จะต้องเดี๋ยวเราปรุง อันนี้เครื่องปรุงต่างๆ มีน้ำมันหอยน้ำปลา น้ำมันนิดนึงนะคะ เราไม่ใส่เยอะ ชามนะคะ ชามสำหรับเจียว เดี๋ยวเราจะเจียวในใบนี้แหละ จานสำหรับไข่เจียวที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตอนเราเจียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่วัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อสักครู่ เราก็นำมาใส่ชามนะคะ นะคะ รวมกันเลย แล้วก็ปรุงนิดนึง อันนี้คือใส่น้ำมันหอย น้ำปลานิดนึง อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะเราทำเองเรารู้ว่าเราชอบทานประมาณไหน แล้วเราก็เจียวเลยค่ะ ให้ปนกันนะคะ ประมาณนี้ ให้เข้ากันนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอด เขาว่าสมุนไพรดีนักหนา ทานเยอะๆค่ะ เราจะได้แข็งแรงนะคะ รอวันที่พวกเราได้ฉีดวัคซีนกันนะคะ อันนี้ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ รอให้ร้อน เพราะไข่เจียวนี่ต้องร้อนนะคะ มันจะฟูดี แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ไข่เจียวสมุนไพรของเรา นะคะ เราออกแบบได้นะคะ ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ หลายๆท่านอาจจะชอบกินใส่มะเขือเทศ หลายๆท่านก็ใส่ชะอมอย่างเดียว นะคะ แต่พอดีวันนี้เรามีวัตถุดิบหลายอย่าง พริกเราเหลือ ขิงเราเหลือ นะคะ มีประโยชน์มากด้วย นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ไปแล้วพอได้ที่เราก็พลิกด้านนะคะ แล้วเราก็ดูว่าเราต้องการสุกแค่ไหน นะคะ ไข่เจียวสมุนไพรของเรา เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวสมุนไพร นะคะ บางทีทำทีนึงนะคะ เราทำเยอะหน่อย แล้วเราแบ่งไว้เป็นสองจาน ทานสองมื้อ หรือสองครอบครัวก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วแต่นะคะ ที่บ้านมีอะไรอาจจะมีโหระพากะเพรา ก็คือตามอัธยาศัยเลยค่ะ บางคนชอบทานผักอะไรเราก็ใส่ลงไป ช่วงนี้ต้องกินผักให้เยอะ ผลไม้ สมุนไพรของเราดังมากนะคะ ของเราคนไทย กินผักเป็นยานะคะ กินอาหารเป็นยา ก็มาแชร์สู่กันฟังนะคะ ของเหลือเล็กเหลือน้อยอย่าไปทิ้งค่ะ เก็บมาทำกับข้าวได้ต่อไป นะคะ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรติชมมาได้ ถ้าชอบก็รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ